สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้กับ Come with me พี่แตนอยากเล่าค่ะ Come with me พี่แตนอยากเล่าวันนี้ค่ะ หนาวมากเลยค่ะพี่แตน ก็ไม่เท่าไหร่หรอกค่ะ ฉันก็ไปตามเทรนด์นะ เห็นว่าช่วงนี้เนี่ยอุณหภูมิลดลง 2-3 องศาอีกแล้วค่ะ รีบๆหนาวกันค่ะ เพราะเห็นว่าอีกไม่กี่วันอุณหภูมิก็จะเพิ่มขึ้นอีกค่ะ ขำๆกับพี่แตนอยากเล่านะคะ วันนี้ค่ะพี่แตนปากแดงมาเลย เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าจะมาเล่าให้ฟังค่ะ หลายคนนะคะอาจจะคุ้นเคยกับ อุ๊ยแม่พี่แตนขอโทษ อยากให้ทุกคนเห็นใกล้ๆ หลายคนนะคะอาจจะคุ้นเคยค่ะกับแบรนด์นี้นะคะ หลายคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินชื่อ วันนี้ค่ะพี่แตนจะมาเล่าให้ฟัง Zelens เนี่ยถ้าดูตามเอกสารที่เขาเขียนข้างกล่องเนี่ย ก็คือผลิตมาจากอิตาลีนะคะ ทีนี้ ในเมืองไทยเนี่ยยังไม่มีเคาน์เตอร์เนาะ แต่ว่าพี่แตนเนี่ยซื้อได้จาก ชื่อร้านอะไรแล้วนะ Skin Lab Bangkok หรือ Skin Lab Thailand นะพี่แตนไม่แน่ใจนะคะ ลอง search เข้าไปดูหรือว่าหาข้อมูลกันได้นะ เข้าไปในหน้า Facebook ก็ได้ค่ะ พิมพ์คำว่า Skin Lab Bangkok นะคะ เขาจะมีหน้าร้านอยู่ที่เกสรพลาซ่า มีที่ M Quartier แล้วก็มีอีกที่หนึ่งพี่แตนไม่แน่ใจว่าที่ไหนเนาะ วันนี้ถามว่า เอ๊ะ พี่แตนคะ แล้วทำไมจะต้องมาเล่าสู่กันฟัง เราต้องเล่าสู่กันฟังค่ะ ขอเกริ่นนิดนึงนะคะ ที่มาที่ไปก็คือว่าพี่แตนเนี่ยก็เหมือนที่ทุกคนทราบเนาะ แต่งหน้าทุกวัน ลิปสติกเนี่ยขาดไม่ได้ บางทีเช้าสีหนึ่งเย็นสีหนึ่ง เสร็จแล้วทีนี้ก็เลยมีปัญหาเรื่องของปากคล้ำมาแต่เดิมด้วย เคยไปเลเซอร์คุณหมอก็แนะนำเหมือนกับว่ามันก็จะได้ผลในระดับหนึ่งนะคะ แต่ยังไงก็ตามสุดท้ายแล้วเนี่ย มันมีหลายๆปัจจัยนะคะ ทำไมว่าเราถึงปากคล้ำ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของยาสีฟันที่ทำให้ฟันขาว ก็ทำให้เราปากคล้ำได้ หรือว่าพวกการใช้ลิปสติกสีเข้มๆ เพราะว่าในลิปสติกสีเข้มๆเนี่ย pigment มันจะแน่น ก็จะทำให้เราปากคล้ำได้เหมือนกัน ทีนี้ค่ะ นอกจากพี่แตนใช้ลิปมัน ลิปทรีทเมนต์ หรือว่าลิปบำรุงแล้ว พี่แตนก็ศึกษาข้อมูลก็เลยไปเจอตัวนี้ ว่าเป็นลักษณะของลิป oil นะคะ เป็นลิป treatment oil ของ Zelens หาข้อมูลเสร็จ พี่แตนก็ไปซื้อเลยที่ M Quartier คุณคะตั้งแต่ได้มาแล้วพี่แตนใช้คือกรี๊ดทุกวันกรี๊ดทุกครั้งที่ใช้ ถามว่าข้อดีของเจ้าตัวนี้นะคะ ลิป treatment oil ตัวนี้เลยวันนี้ที่อยากนำเสนอมากๆ ถามว่าดียังไง ประการแรกเลยคือเขาเติมเต็มร่องปาก คุณคะนี่คือลิปที่ทาเนี่ยโบกไป2รอบแล้วนะ ข้อดีของตัวนี้นะคะ คุณจะไม่รู้สึกปากแห้งระหว่างวัน ในขณะเดียวกันคุณก็จะไม่รู้สึกเหนอะหนะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าพี่แตนไม่ได้ใช้ตัวนี้เคลือบก่อน ถ้าพี่แตนทาลิปเนี่ยระหว่างวันนอกจากเราทานข้าวเราซับน้ำเจอสภาพแวดล้อมข้างนอกอย่างเงี้ยน้ำลายเราบ้าง ปากมันก็จะมีความแห้ง บางครั้งเนี่ยมันก็จะลอกล่อนเป็นแผ่นๆเลยนะ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ใช้ตัวนี้ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น กินน้ำกินข้าวเจอสภาพแวดล้อมข้างนอกซับปากออกเติมลิปอีกนิดก็สวยเป๊ะค่ะ เนื่องจากตัวนี้เนี่ยเขาผสมสารที่มีวิตามินต่างๆถึง 13 ชนิดเลยนะคะ แล้วก็จะมีลักษณะตัวหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของเขา เรียกว่าลักษณะของ Plumping High พี่แตนขออนุญาตอ่านนิดนึงนะคะ Plumping Hyaluronic Acid นะ ที่มันเหมือนกับว่าช่วยทำให้ปากเนี่ยดูอิ่มฟู แล้วก็เติมร่องลึกของปาก ที่สำคัญตัวนี้เนี่ยเหมือนที่พี่แตนบอกเลย ไม่ทำให้ปากเป็นขุยค่ะ นอกจากนี้ถ้าคุณใช้ไปเป็นระยะนานๆน่ะ เขาก็จะช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยที่ว่ามันจะมีอยู่บริเวณร่องปาก บางคนนะ โดยเฉพาะแบบว่าอย่างวัยพี่แตน 40 อัพหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ เวลาคุณทาลิปเนี่ยคุณจะสังเกตบางทีมันจะเลยขอบปากลงมาน่ะ อันนั้นแหละ ตัวเนี้ยเขาก็จะไปช่วย คือเราก็ทา คืออย่างพี่แตนทาใช่ไหมคะ ก็จะแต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 ะ โอ้ เดี๋ยวพี่แตนเปิดให้ดูข้างในนิดนึงเนาะ นี่ค่ะ ข้างในก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะ เวลาพี่แตนทาเนี่ย พี่แตนก็จะเปิดออกมาทุกคน หอมจริงๆค่ะ มันไม่ใช่แค่วานิลา แต่มันมีส่วนผสมเหมือนแลม เหมือนส้ม กลิ่นส้มอยู่ด้วย กลิ่นมะนาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่แตนก็จะแตะแตะลงไปนะคะ ทั้งขอบปากบนขอบปากล่าง เสร็จแล้วก็จะใช้นิ้วเนี่ยค่ะ เกลี่ย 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 นะคะ ทั้งปากบนแล้วก็ปากล่าง หลังจากนั้นก็ค่อยเติมสี ค่อยเติมลิปสติกสีลงไปนะคะ ทีนี้ถามว่า ตัวนี้ดีแล้วยังไง จริงๆก็คือว่าอยากที่จะไปซื้อตัวนี้ตัวเดียว ตั้งใจที่จะไปซื้อตัวนี้ตัวเดียวแหละค่ะ แต่เมื่อไปแล้วใช่ไหมคะ ทุกคนเป็นเหมือนกันไหมคะ ไม่เคยได้ตัวเดียวอย่างที่ตั้งใจ ใช่ค่ะ อันนี้ก็เลย ทางร้านนะคะ แนะนำดีมาก เขาบอกว่าคุณผู้หญิงคะ อันนี้ใช้ดี ใช้ดีจริงๆ confirm ถ้าคุณผู้หญิงสนใจ คุณผู้หญิงลองดูลิปสติกของ Zelens ไปด้วยสิคะ เสร็จแล้วเขาก็มีตัวโชว์วางอยู่ใช่ไหม พี่แทนก็ไปลองแหมคุณคะ สีแดงเด่นมาก พอลองแล้วเนี่ยมันสวยจับใจ ดิฉันก็ต้องรับกลับบ้านมาแล้วก็จะบอกว่านี่คือสีที่ทาอยู่วันนี้เนาะ อันนี้เป็นแดงแดงแบบเหมือนกับ pure red แต่พี่แตนไม่แน่ใจว่าด้วยความที่ว่ามันมีแสงไฟแล้วก็ในกล้องทุกคนเนี่ยจะเห็นเป็นสีอะไรนะคะ ฝากติดตามพี่แตนอยากเล่าแล้วก็ถ้าเหมือนที่พี่แตนบอกอย่างเงี้ย เห็นเป็นสีอะไรคะ ทุกคนคอมเมนต์ตอบกันมาเนาะพี่แตนได้รู้ว่าเอ๊ะมีอะไรต้องปรับปรุงเป็นยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวอันนี้แนะนำกันนิดนึงนะคะ ก็คือเป็น Zelens Extreme Velvet Treatment Lip Color นะคะเขาก็จะมีประมาณ 8-10 สีอะพี่แตนไม่แน่ใจนะคะ ครอบคลุมทุกเฉดแหละตั้งแต่นูด ชมพู ส้ม ส้มเนี่ยพี่แตนไม่แน่ใจ แต่ที่แน่ใจก็คือมีนูดนะคะ แล้วก็มีอมชมพู แล้วก็มีแดง แดงเนี่ยรู้สึกว่าแดงของ Zelens เนี่ยจะมีประมาณ 3 เฉด 3 แดงด้วยนะ เนี่ย แล้วก็ข้อดีของลิปอันนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าพี่แตนทาลิปตัวนี้ก่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจ ทาแล้วปากไม่แห้ง ให้สี velvet velvet เหมือนกับกำมะหยี่สวยมาก คือไม่ matte เกินใช่ไหมคะ ไม่ matte เกินแล้วก็ไม่ glossy คือก็ไม่วาวจนเกินไป นี่เลยก็ทาให้ดูข้อดีอีกอย่างหนึ่งของการทาลิปสีแดงเนาะที่พี่แตนสังเกตเห็นเนี่ยเวลาเรายิ้มอ่ะ มันจะทำให้ฟันเราขาวขึ้นอีกประมาณ step หรือ2 step เกี่ยวมะแต่แปรงฟันทุกวันนะ <laughs> ล้อกันเล่นขำๆนะคะ ก็ยังไงขอบคุณนะคะที่ติดตามพี่แตนอยากเล่าอ๋ออีกนิดนึงค่ะอ๋อแต่พี่แตนบอกไปแล้วเนาะตั้งแต่ตอนต้นสนใจยังไงนะคะ หาข้อมูลกันได้เนาะเข้าไปในหน้า Facebook นะคะ Skin Lab Bangkok ค่ะนะ โอเคค่ะสำหรับพี่แตนอยากเล่าวันนี้ฝากกันไว้ข้อมูลดีๆจาก Zelens นะคะ สวัสดีค่ะ